ย่อหน้าหนึ่งข่าวใหญ่ที่สั่นสะเทือนทั้งภูมิภาคได้ถูกเปิดเผยในวันนี้เมื่อเอกสารลับที่ถูกเก็บงำมานานกว่าทศวรรษได้หลุดออกมาเปิดโปงคำสั่งสำคัญจากศูนย์บัญชาการสูงสุดที่มีเนื้อหาระบุชัดเจนว่าให้ผู้บัญชาการกุ้งหยุดยิงโดยทันทีคำสั่งนี้สร้างความงุนงงให้กับทั้งกองกำลังในพื้นที่และผู้สังเกตการณ์นานาชาติเพราะในเวลานั้นสถานการณ์กำลังอยู่ในจุดได้เปรียบของฝ่ายผู้บัญชาการกุ้งแต่กลับมีคำสั่งให้ยุติปฏิบัติการอย่างกระทันหันทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่าเบื้องหลังคำสั่งดังกล่าวมีแรงกดดันทางการเมืองและผลประโยชน์มหาศาล และซ่อนอยู่สัญลักษณ์การชนกันย่อหน้าสองรายงานภาคสนามระบุว่าในช่วงเวลานั้นผู้บัญชาการกุ้งได้ควบคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์ริมชายแดนทั้งหมดและกองกำลังของเขาอยู่ในจุดที่สามารถปิดเกมได้ในเวลาไม่กี่ชั่วโมง แต่เมื่อสัญญาณหยุดยิงมาถึงผ่านสายเข้ารหัสสีแดงทุกหน่วยต้องถอนกำลังกลับโดยไม่ทราบเหตุผลที่แท้จริงนักวิเคราะห์ระบุว่านี่อาจเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงลับระหว่างสองประเทศที่ต้องการรักษาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและหลีกเลี่ยงการปะทะเต็มรูปแบบซึ่งจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของรัฐบาลกลางในสายตาประชาคมโลกดับค่อยย่อหน้าสามมีแหล่งข่าวจากภายในหน่วย ยศาสารทหารเปิดเผยว่าก่อนคำสั่งหยุดยิงจะถูกส่งออกไปมีสัญญาณจากดาวเทียมต่างชาติถูกตรวจจับในพื้นที่ปฏิบัติการซึ่งอาจหมายถึงการแทรกแซงจากภายนอกข้อมูลดังกล่าวทำให้เกิดข้อสงสัยว่าใครคือผู้ที่แท้จริงอยู่เบื้องหลังการออกคำสั่งหยุดยิงกันแน่บางฝ่ายเชื่อว่าเป็นความพยายามขององค์กรข่าวกรองระดับโลกที่ต้องการควบคุมสมดุลของอำนาจในภูมิภาคนี้ไม่ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแข็งแกร่งจนเกินไปย่อหน้าสี่ผู้บัญชาการกุ้งเองเคยให้สัมภาษณ์อย่างสั้นๆหลังเหตุการณ์ว่าผมปฏิบัติตามคำสั่งเพราะหน้าที่คือหน้าที่แต่คำตอ บอที่แท้จริงอยู่เหนือสิ่งที่พวกเรามองเห็นคำพูดนี้กลายเป็นประโยคที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในวงการข่าวความมั่นคงเพราะมันสะท้อนให้เห็นถึงความอึดอัดใจของนายทหารผู้จงรักภักดีที่ต้องยอมรับคำสั่งซึ่งอาจสวนทางกับหลักการรบและเกียรติศักดิ์ของกองทัพลูกโลกแสดงแผนที่ทวีปยุโรปแอฟริกาย่อหน้าห้าหลังจากนั้นไม่นานเอกสารลับหลายฉบับที่เกี่ยวข้องก็ถูกทำลายแต่บางส่วนรอดออกมาได้ผ่านเครือข่ายข้อมูลใต้ดินโดยเฉพาะรายงานลับหมายเลข สิบเจ็ด เอ ที่มีการกล่าวถึงการประชุมฉุกเฉินระหว่างผู้นำสามประเทศ ซึ่งมีข้อตกลงด้านพลังงานและขีปนาวุธอยู่ในวาระสำคัญข้อมูลนี้ ยิ่งทำให้คำสั่งหยุดยิงดูมีน้ำหนักมากขึ้นในเชิงผลประโยชน์ระหว่างประเทศมากกว่าจะเป็นเรื่องของมนุษยธรรมอย่างที่รัฐบาลแถลงเปลวไฟย่อหน้าหกสื่อระดับโลกเริ่มเข้ามาขุดลึกในประเด็นนี้และพบว่ามีการโอนเงินจำนวนมหาศาลผ่านบัญชีในต่างประเทศก่อนวันหยุดยิงเพียง สี่สิบแปด ชั่วโมงรายงานของสำนักข่าวในยุโรปชี้ว่าเงินเหล่านี้อาจเป็นค่าตอบแทนลับให้กับเจ้าหน้าที่ระดับสูงบางคนเพื่อให้หยุดการรุกของฝ่ายผู้บัญชาการกุ้งการเปิดโปงดังกล่าวสร้างแรงกระเพื่อมในหลายประเทศและทำให้ชื่อของ Operation Coweb ถูกพูดถึงในฐานะภาระ กิจที่ถูกสั่งปิดปากอย่างลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์ยุทธการยุคใหม่ป้ายแสดงไฟฟ้าแรงสูงย่อหน้าเจ็ดในขณะที่กระแสสังคมร้อนแรงรัฐบาลกลับออกมาแถลงเพียงสั้นๆว่าทุกการตัดสินใจเป็นไปเพื่อความสงบสุขของภูมิภาคแต่ประชาชนจำนวนมากกลับมองว่านี่คือคำตอบที่คลุมเครือเกินไปสื่ออิสระเริ่มตั้งคำถามว่าความสงบสุขที่แท้จริงคือการหลีกเลี่ยงสงครามหรือคือการปิดบังความจริงบางอย่างจากสายตาประชาชนกันแน่กระแสต้องการความจริงกลายเป็นแฮชแท็กอันดับหนึ่งในโลกออนไลน์ภายในไม่กี่ชั่วโมงนักสืบย่อหน้าแปดนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงระบุว่ากรณีนี้ ห่ออาจเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งของโครงสร้างอำนาจที่ซับซ้อนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้การตัดสินใจหยุดยิงอาจเกี่ยวข้องกับข้อตกลงลับที่มีผลยาวนานกว่าทศวรรษและมีอิทธิพลต่อทิศทางทางทหารเศรษฐกิจและการเมืองในอนาคตทั้งยังสะท้อนว่าการตัดสินใจในระดับสูงบางครั้งไม่ได้ขึ้นอยู่กับสนามรบหากแต่ขึ้นอยู่กับโต๊ะประชุมในห้องลับที่ประชาชนไม่มีวันเข้าถึงระเบิดย่อหน้าเก้าแม้เวลาจะผ่านไปแต่ชื่อของผู้บัญชาการกุ้งยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คนในฐานะนายทหารที่ปฏิบัติตามคำสั่งโดยไม่เคยทรยศต่อประเทศแม้จะรู้ว่าคำสั่งนั้น อาจทำลายความได้เปรียบของตนเองหลายคนมองว่าเขาคือวีรบุรุษที่ถูกบังคับให้เงียบเพราะความจริงที่เขารู้อาจใหญ่เกินกว่าที่ใครจะรับมือได้นกพิราบย่อหน้าสิบวันนี้เมื่อเอกสารต้นฉบับถูกเปิดเผยความจริงทั้งหมดก็เริ่มกระจ่างผู้คนต่างตั้งคำถามกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตว่าการหยุดยิงครั้งนั้นคือความเมตตาหรือคือเกมการเมืองระดับโลกกันแน่เรื่องราวของผู้บัญชาการกุ้งจึงไม่ใช่เพียงตำนานของสงครามหากแต่เป็นเครื่องเตือนใจให้ทุกคนรู้ว่าความจริงอาจถูกซ่อนไว้ในเงามืดของอำนาจและจะไม่มีวันถูกลืมอีกต่อไป